หนึ่ง กล่าววาจาโดยเจตนา ทั้งที่รู้ว่าเป็นข้อห้ามและรู้ว่าตนอยู่ในละหมาดด้วย สอง การเคลื่อนไหวมากๆ ซึ่งต่อเนื่องกัน เช่น เดินสามก้าวติดๆกันจะมีเจตนาหรือไม่ก็ตาม สาม ปรากฏว่ามีหะดัษเล็กหรือใหญ่เกิดขึ้น เช่น รู้ว่าเสียน้ำละหมาด มีอสุจิหรือเฮดเคลื่อนไหลออกมาขณะที่ละหมาด สี่ มีนะยิสที่ศาสนาไม่ยอมอภัยให้ปรากฏขึ้นที่เสื้อผ้าร่างกายหรือสถานที่ที่ละหมาดนั้น ห้า เปิดส่วนหนึ่งของร่างกายที่กฎเกณฑ์ให้ปิดโดยเจตนา หากถูกเปิดด้วยสิ่งอื่นแต่สามารถปิดได้โดยฉับพลันละหมาดนั้นไม่เสีย หก เปลี่ยนการเนียตเป็นอื่น เช่น นึกเลิกละหมาดหรือนึกเลิกละหมาดเพื่อเหตุใดเหตุหนึ่ง อาทิ เด็กร้องไห้ ฝนตก เป็นต้น เจ็ด ผินหน้าอกออกจากกิบละห์โดยเจตนาหรือถูกบังคับก็ตาม แม้จะผินกลับมาทันทีทันใด การละหมาดนั้นก็ใช้ไม่ได้ หากลืมหรือไม่รู้ว่าจะเสียละหมาด และผินกลับโดยเร็วก็ไม่เสียละหมาด แปด การกิน จะมากหรือน้อยก็ตาม แม้แต่การกลืนน้ำลายที่มีสิ่งอื่นเจือปนก็เสียละหมาดเช่นเดียวกัน แต่น้ำลายที่สะอาดย่อมให้กลืนได้ เก้า การดื่ม จะมากหรือน้อยก็ตาม แม้แต่การกลืนน้ำลายที่มีสิ่งอื่นเจือปนก็เสียละหมาดเช่นเดียวกัน แต่น้ำลายที่สะอาดย่อมให้กลืนได้ สิบ การหัวเราะ คือการเปล่งเสียงหัวเราะออกมา ซึ่งปรากฏตั้งแต่สองอักษรขึ้นไป หรืออักษรเดียวที่เข้าใจความหมายได้ แต่การหัวเราะเพียงเล็กน้อยที่ไม่สามารถอดกลั้นไว้ได้ไม่เสียละหมาด สิบเอ็ด ตกมุรตัด คือ สิ้นสภาพจากการนับถือศาสนาอิสลาม จะด้วยกิริยา วาจา หรือจิตใจก็ตาม